บันทึกไทยเบฟหน้านี้ เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้า ผู้เป็นแบบอย่างแห่งการพัฒนา กับน้ำม่วงชื่น น้ำสูตรพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โปรดการศึกษาค้นคว้าสิ่งแวดล้อมรอบพระองค์ ที่ทรงนำไปใช้ประโยชน์ในการประกอบพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ
พื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปลูกผลไม้เป็นไม้ผสมผสานเราก็ส่งเสริมใช้โอกาสในการทำร้านค้าส่งเสริมการทำผลิตภัณฑ์เช่นผลิตภัณฑ์น้ำม่วงชื่นที่จะใช้วัตถุดิบจากอัญชันจากตะไคร้พืชสมุนไพรที่เกษตรกรสามารถจะปลูกเสริมปลูกทดแทนได้เราก็เลยกราบบังคมทูลขอ สูตรน้ำม่วงชื่นชานชาลานี้ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ของโครงการ
แนวพระราชดำริเกี่ยวกับการส่งเสริมชุมชนที่สำคัญคือการที่ทรงมุ่งช่วยเหลือพัฒนาให้เกิดการพึ่งตนเองได้
เราคิดจะกลับมาทำสวนแล้วก็หาอาชีพจะปลูกนั่นปลูกนู่นปลูกนี่หลายอย่างแต่พอมานึกถึงอัญชันอีกทีนึงพอลองทำได้ดอกแห้งได้อะไรมาเอาไปส่งที่ไหนไม่มีที่ส่งเงี้ยไปถามตามในตลาดแล้วก็เขาแนะนำต่อๆกันมาจนไปถึงที่มูลนิธิ ชัยพัฒนา นอกจากนั้นเราก็ยังได้ รู้อีกด้วยว่าต้องการตะไคร้ต้องการมะนาวเราก็เลยกลับมาปลูกเพิ่มเติมก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วจากการช่วยเหลือของสมเด็จพระเทพเราก็รู้สึกรักแล้วก็เทิดทูน แล้วก็เหมือนกับ ท่านเข้ามาอยู่ในหัวใจในความรู้สึกของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน